ไปหาอาบน้ำนอน ไอ้เหี้ย
เอ้ย เป็นไร ฮะ เป็นไร ฮะ
ไปกวนมัน
อ้ายก็เลยฮักเขา เพย์บอย เพย์บอยฮ้องไห้ซ้ำหมา <laughs> เพย์บอย
อย่าไปหลอกมัน อย่าไปหลอกมัน
เขาบ่ให้มักมึงแหมพีท มึงเข้าใจบ่ เพย์บอย เพย์บอย นี่นะครับ พลทหารประดิษฐ์ พงษ์มาโยธา พีท หุ่นหล่อสมาร์ทปราดเปรียว คาสโนวาตัวพ่อ ผลสุดท้าย ร้องไห้เหมือนหมาครับ
อย่าไปหลอกมัน อย่าไปหลอกมัน พีท เหล้ามันไปเพี้ยน เพี้ยน